สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะสอก็มีเวลากลับบ้านสักทีนะคะ ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าสอเป็นเด็กอีสานบ้านทุ่งนะคะ ไทยบ้านที่แท้ทรูนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะมีเวลากลับบ้าน ซึ่งผ่อนผันอีแม่มาประมาณสี่รอบแล้ว แล้วแม่ก็งอยนอยแดกไปหลายรอบแล้วนะคะ แล้วรอบนี้เรากลับจริงค่ะ แต่ว่าเราจะหลอกแม่ว่าเราไม่ได้กลับอีกแล้ว ให้แกแบบว่านั่งนอยต้องหย่อยอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์แต่ว่าจะไม่ได้เซอร์ไพรส์ธรรมดานะคะ ก็จะมี pocket money ที่เก็บสะสมมาให้แกนานนมแล้วนะคะ คือแต่ก่อนไม่ใช่ไม่ได้ไม่เคยให้คือได้ให้ตลอด แต่ว่ารอบนี้คือจะเป็นเงินสดที่เยอะมากที่แกจะได้จับลูกสาวคนเดียวที่แกคิดว่าคงไม่โตแล้วก็มาไกลขนาดนี้นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบุรีรัมย์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาข้าวหลามที่สั่งไว้นะคะข้าวหลามกระบอกเปล่า แล้วสั่งให้เขาเผาไฟไว้ให้มันเหมือนข้าวหลามที่มันจะแดกได้จริงๆอ่าจะแกล้งแม่ทั้งทีต้องแกล้งให้เนียนนะแม่ก็ดูเป็นคนซื่ออุ้ยฝนตกช่วงนี้หน้าฝนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยโอเคละค่ะไป เอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้ข้าวหลามมาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้าวหลาม กรวงนี่ไม่มีอะไรอย่างนี้ เราจะยัดเงินเข้าไป แต่ว่าเราได้มาแค่นี้สิบกระบอก ซึ่งกระบอกมันเล็กไปอ่ะข้าวหลามเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเบิกเงิน ถ้าไม่มีเงินก็แกล้งไม่ได้ ให้ดีๆไม่ชอบ ชอบให้ด้วยน้ำตาโธ่คนธรรมดาไม่ทำกันหรอกถ้าธรรมดาก็มาเกิดมาไม่ได้เป็นสอดอสไตล์ดิถูกไหม
ไหนสอดอสไตล์
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
อี
เฮ้ย
โอ้นี่เงินหนึ่งล้านบาท นะฮะ นี่ ปึกละหนึ่งแสนแฟบแล้วเราจะเอาไปยัดลง ใส่ ข้าวหลามนะฮะ
มึงทำอะไรเนี่ยมึงหอบเงินล้านอยู่นะ
ทำไงอ่ะทำอย่างนี้เหรอเป็นคนท้องไงเป็นคนท้องแล้ว
เออเป็นคนท้องไหนไหนไหน
เออแล้วดูน่าสงสารเนี่ย
<laughs> ท้องแก่
เออเฮ้ยดูน่าสงสารแต่แม่ต้องตื่นเต้นแน่เลยเพราะแม่แบบเป็นคนขี้งกมากเออแม่
ทางนี้
เอาได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเงินนะคะ ยัดใส่ในถุงร้อนเพื่อไม่ให้เงินเรามันเปื้อนเออแล้วก็เอาใส่ในกระบอกข้าวหลามตื่นเต้นแทนแม่อะแม่จะได้จับเงินล้าน เฮ้ย
ไหนจะทำไง
นี่ไง เรามันเนียนอยู่แล้ว
เป็นงานมะเนี่ย
เนียนน่ะนี่หนึ่งแสน เอ๊ะ
ได้ปะเนี่ย
ได้ ขออนุญาตนะคะอุ้ยได้ว่าเขาได้ว่าแบบไม่พอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ลงต้องแบ่งเงินว่ะ
ต้องแบ่งต้องแบ่ง
แบ่งปุ๊บก็ต้องเอาหนังว้องหนังว้องมัดก้อนมัดก้อนไอ้ดมคุมหลังกูไว้ด้วยนะโดนปล้นมาก่อนได้แกล้งกูว่าแบบ
ยัดได้ไหม
เอ้ยได้
เงินถึงแม่ไม่ถึไม่ครบล้านอะ
ไอ้หาย เออ
แล้วแล้วแล้วปิดปิดฝาได้ไหมเนี่ย
ไหน เฮ้ยฝาอยู่ไหนอะฝาอยู่ไหน เนียนเนียนกว่าหน้าอีกเนียนกว่าหน้าอีกอ่านี่พักไว้อันนี้คือข้าวหลามบ้องละหนึ่งแสนบาทข้าวหลามที่อะไรแพงขนาดนี้
เอาละข้าวหลามแต่ละบ้องก็ขนาดไม่เท่ากันอีก
คงไม่ทำแล้วให้บีไปทำดีกว่า
สุดท้ายแล้วอ่ะ เงินถึงแม่ไม่ครบล้านแน่นอน เชื่อป่ะ นี่
ข้าวหลามบ้างสองบ้างเนี้ยสองแสนอ่ะไปเดี๋ยวเราใส่สิบอันครบหนึ่งล้านบาทเอาว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะตามนี้
ค่อยมา
เฮ้ยโยตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศแล้วแต่ว่าเราจะโทรวิดีโอคอลหาคุณแม่นะคะเพื่อเช็คว่าคุณแม่ยังอยู่บ้านไหมแล้วก็จะเช็คว่านางยังเชื่อหรือเปล่าว่าเราแบบไม่ไปแล้วอะไรอย่างงี้เออสักครู่
แบตแบตแบตใกล้สิหมดได้เด้หมู
เอาเราคือประชาติไว้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์นึงเนี่ย
ไม่ได้กลับบ้านมาหาเดือนหรอว่าสิกลับเดือนนี้ก็ไม่ได้กลับอีกหละงานหลายแต่ยี่แม่
เออ หวัดดีหวัดดีเอ่อวันแม่ละเตี้ย
เออ
เออแม่ย้อนหลัง
ล่ออีแม่อีแม่ล่อเขากลับบ้านบ่เนี่ย
เอาพอมึงก็ไอ้พ่อก็อยากมีกำลังใจอยู่ล่ะลูกมาหาบ่บ่สบายอ่ะ
เออบ่ได้กลับแหม่พุ่นเราอีกอีกเทียนึงพุ่นอ่ะเดือนตุลาพุ่นน่ะแต่ว่าตุลากับไปมันดีฟแล้วก็ไปอเมริกานะพี่เนี่ย ไปทั้งเดือนเลย
เออไปไปไปหาเงินบ่เป็นหยังดอกให้อยู่ดีมีแฮง
เอออันนั้น
ให้มีกำลังมาจ้า
โอ้ยพ่อนี่แม่ให้บ่คือคนอื่นเราบอกเลยรวยขึ้นทุกมือนี่มีแต่อีแม่พ่อให้เลยเนี่ย
เอ้าแต่ไปได้แต่ได้หลายบ่
อีอีพ่อสิน้อยใจบ่บ่ได้กลับบ้านอีพ่อสิน้อยใจบ่ได้อีพ่ออยู่ไสเนี่ย
พ่อก็อยู่นี่ล่ะ คนละพ่อ
แต่อีพ่อสิน้อยใจบ่
สิน้อยใจบ่ลูกบ่ได้กลับบ้าน เป็นหยังเนาะกลับมาบ่ได้เนาะ
เออเดี๋ยวเอาให้อีแม่เอออีแม่อยู่ไส
ฮัลโหล
อ่าประทีป ไหนเบิ่งอีแม่อยู่ไส
เดี๋ยวไปชาร์จไฟก่อน
อ่าโอเคอีกสิบนาทีเดี๋ยวโทรไป
เออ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 ชาร์จไฟเลย
เออเออ
ประตูบ้านไม่เปิด
บีบแต่มึงบีบแต่ ซ้ายมึงชิดซ้ายมึงชิดซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ไม่บีบแต่บีดแรงๆปีดแรงๆงงเนี่ยน่ะรถใครน่ะเฮ้ยไปดิเร็วงงงงงใครมากำนันหรือเปล่าหรือว่าอบต ฮะ
เพราะว่าตอนมา
หรือว่าผู้ว่ามาหาเสียง
ปกติเรามาเราไม่ได้รถคันนี้วันนี้เป็นรถเช่า
แน่ แน่ พ่อกูไปแล้วพ่อกูรู้เลยเนี่ยพ่อกูรู้เลยเนี่ย ร้อนมาก อุ้ยหนาขาวแผ่นแบนแผ่นแบน บุญไหนเป็นไหนเป็นไหน นี่นี่นี่ ไว้บ่ายกล้องเนี่ยไว้บ่ายกล้อง ไปไหนดีใจวะ
ดีใจ
ดีใจ สั้นนะว่าสั้นเหรอมะว่าสั้นเลย ว่าแล้วเดี๋ยว
ทำไมทำไมแม่ปาแป้งหน้าขาวจังเลย
เอานี่ลูกพายแม่ใครแต่ก่อนหน้าก็วอกนะถึงได้ผัวเนี่ยก่อนหน้าก็วอกนะถึงได้ผัวเนี่ยทุกวันเนี้ย เฮ้ยดีใจว่ะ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  ไปไปไปไหนบอกว่าสิบมาไม่มาโดนสามรอบแล้ว
อ้าวอะไรคร
สามรอบัแล้วบอกว่าสิมากับบ่มาเคลียร์รอบบ่
บ
ของเต็มเลยแม่แม่ขังแม่แม่ขังแม่ ปุ๊บนี่อย่าง
ผู้ใดมาอยากขยันสัน
ยากอีกแล้วยากอีกแล้วคือคือแม่จะเป็นคนที่แบบว่าเวลาแกกลัวอะไรแล้วก็คนทะเลาะกันแกจะโอ๊ยกลัวกลัวกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออาปุ๊บแบบเขาจะมีเสียงดังนิดหน่อยโอ๊ยเฮ้ยกลัวกลัวกลัว
จริงๆก็เป็นเหมือนได้นะเวลาได้แบบโมโหอะไรก็จะสั่นแต่ไม่กล้าทำอะไรก็จะก็สั่นอยู่งั้น
อะไร
แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรไงเหมือนเป็นเหมือนกัน
พูดไปแม่ไปพุ่นโอ้ยหลอกกันแน่ใดนี่ว่าจะมาได้มาเนาะ
หลอกกันแนวใดว่าสิบ่ได้มาเนาะ เมื่อกี้เห็นไหมแบบอ้ายเมื่อกี้ เวลาบอกว่าสิมาแล้วบ่ได้มาหูสึกยังไง
โอ้ยเนาะตัวเฮา
ตัว
ดีใจตื่นเต้น
กวาดอยู่นั่นน่ะกวาดทั้งวันเลย
จะได้ออกกำลังกายอยู่บ้านน่ะ
ของเพียบเลยผลไม้ เอา แม่เดินไปไหนแล้วอะ ได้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  แม่เดินออกไปไหนแล้วอะ ได้
ฮะ
อ้าวอยู่ไหนอะ <laughs> แม่เดินออกไปไหนแล้วไม่รู้ถือถุงข้าวหลามไปด้วย
เอาไปไหน ข้าวหลามอีเหี้ยน้าน้อง น้าน้องเอาอย่างไหนเพื่อน
ข้าวหลามกับแตงโมข้าวหลามกับแตงโม
เอ้า ฮะ
Run.
เอ้าตกลงเสียหิวบ่ให้เด้อเนี่ย
พวกแบ่งไปกินจะเคืองจิ
โอ้ยจะกินหยังกับกูดอก
เอาของแสบมาให้
ว่าให้แล้วกระไร
อ่ะแล้วนี่แม่จะเอาไปไหนอะครับ
ก็จะเอาไปให้ตาก็จะเอาไปให้ตา
เอาไปให้หมดเลยเหรอหมดถุงเลย
เอาไปแบ่งไปให้เจ้าของกินแน่มันหลายอัน
นี่นะครับเมื่อกี้นะครับวิ่งออกไปตีนเปล่าแล้วดูพื้น ขรุขระมาก เจ็บตีนมาก
กินอยู่ไหนพาเซียนพาเซียนเลย
นี่คืออะไรอ่ะปกติคือเขาต้องกินกันแบบนี้เหรอ
ใช่เขาต้องผ่า
จริงเหรอบ้านเขาก็ไม่ได้ผ่านะบ้านเขาก็กินเลยก็งัดออกมาเลยดูดูแม่การผ่านี่แบบพิถีพิถันมาก
ข้าวหลาม
แม่ระวังไปผ่าไส้ข้างในมันออกมาด้วยนะอ๋อเขาต้องเขาต้องผ่าอย่างนี้เหรอครับแม่
เออป่าอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
เออ
จะได้กินมั้เนี่ยมื้อเนี่ย
ได้กินได้กิน
พาเคิงบ่ได้เดี๋ยวน้องมนต์ยังพาเคิงกินเลยเดี๋ยวนี้
ผ้าได้อยู่แต่ว่ามันมันก็ว่าเป็นแท่ง
ทีนี้ต้องผ่าไปเรื่อยๆจนเจอเนื้อข้างในเหรอครับ
ไม่ทำให้บางบางบางแล้วก็ขีกทำให้บางบางบางแล้วก็ขีกแล้วก็ขีกแล้วก็ขีกขีกขีก
ขนาดขนาดฉีกด้วยสายฉีกเนี่ย
เอาก่อนต่อปูไม่ต้องถูกไปพวกพวกออกเลย
โอ้ โห โห อะไรวะ
เป็น
เฮ้ย
ไอ้ยังเนี่ย
ข้าวหลามทำไมมีแต่เงินวะ ฮะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามข้าวหลาม
แกะถุงออกเบิ่งเป็นอีหยังแท้เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน
ห้วยห้วยเบิ่งดี
เออยังอีกอยู่เออยังอีกอยู่
ห้วยห้วยห้วยทางลัดเด้อบาทเอาละเด้อบาท
อืมเอา
พี่บี
บังบังไม่เบิ่งกันน่ะ
จะได้กินไหมเนี่ยแม่วันเนี้ย
อืม
ยังผ่าต่อ ยังผ่าต่อ
ผ่าต่อ
บี
บ้างนี้มันมี
ไม่แม่ไม่
เต็มเพียบเลย
ไม่แม่ไม่เปิดเลย
กูบอกแล้วว่าแม่กู
ต้องผ่า
ซื้อ
ต้องผ่าก่อนเนี่ยแม่จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้รอกินอยู่เนี่ย
เออได้ได้กินได้กิน
ได้กินผมรอกินอยู่นะ
เนี่ย ข้าวหลามอ่ะ มีเงินอยู่ในเนี่ยล้านหนึ่ง
หืม
มีเงินอยู่ในเนี่ยล้านหนึ่ง
หืมหืมหืม
ล้านหนึ่ง
ห้วยห้วย
อีหลี
ห้วย
ยังยังยังคงผ่าต่อ
กูต้องพาแล้ว แกหล่นที่เนี่ย
เต้โอ้ยเขานี่ข้าวหลามเงินข้าวหลามทองเด้อนี่
โอ้ข้าวหลามเงินข้าวหลามทอง
ข้าวหลามเงินข้าวหลามทองนี่มาคำคูณนี่ให้พ่อให้แม่เนี่ย
หมดหมดยังแม่หมดยัง
ไม่หมดเลย
นี่รู้ป่ะนี่กระบอกหนึ่งนี่แสนหนึ่งนะเนี่ย
เออ
กระบอกกระบอกละแสนนะนี่นี่ดู ฉีกฉีกแล้วจะเป็นอย่างนี้
เออเออ
กินไหม
เอาไปเนี่ยมาใส่
เขาข้าวหลามกินไหม
ใส่ไว้นี่ก่อน
เออใส่ไปนี่ก่อนเออเอาเงินล้านไว้หัน
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เอาทิ้งทิ้งระวังมีมียังมีไส้อยู่เนี่ย
เก็บไว้ให้
เอาแม่ยังพาต่ออีก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไหนไหนไหนแม่หันหันหันไส้มาโอ้
กูว่าไม่กล้ากินข้าวหลามอีกหลายปี โอ้ยนะโอ้โห
เอามา
เรามีการซองกระบอกเขาหลาม
เออ
เออเออมีเออด้วยเออเจอแล้วเว้ย
เออ
เอ้ยแม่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 ยังมวยไม่หมดเลย
ฮะฮะฮะ ข้าวหลามเงินข้าวหลามทองมาคำมาคูณให้ลูกเต้าหาไอ้มันให้ร่ำให้รวยให้ลูกไผ่ไข่เก็บอย่าเบียดอย่าเบียนนี่ล่ะทั้งเงินทั้งทองให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ย ลูกทั้งสองอะไรให้มันหมานให้ไหลมาเท่มากขึ้นน้ำนี่เงินทอง
แม่เจอข้าวหลามสิบกระบอกล้านไปลิ้นพันเลย
เออ
ไม่ทันไม่พอจะหิ้วไปให้คนอื่นอีกทีนี้
จะเอาไปให้ตากิน
มึนตึ๊บเลยวิ่งแทบไม่ทันได้เบรกไม่ทันกูบอกว่าตานี่แบบหมานเลยทีเนี้ยตาหมานเลยทีเนี้ย ถ้ามีมีเงินแล้วมันก็บ่มีความสุขดอกทำไมสุขภาพเขาบ่ดีแต่นั้นเฒ่าแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพดีๆให้ลูกให้หลานเลี้ยงเอาขึ้นในบอล
เว้ยเว้ยให้แล้วเอาขึ้นจังไหนเนาะ
โอ้ยแม่มือไวมากเลย แม่มือไวมาก แม่มือไวมาก
กูบอกแล้ว
ไหน ไหนไหนแม่เปิดถุงหน่อย
กำแน่นกำแน่น
ครบแม่แม่แกะทุกครบทุกกระบอกหรือเปล่าครับเนี่ย
ครบ
ครบไหมเนี่ย ครบไหม
ครบ
อย่ามาจับเล่นอย่างนี้นะทำคลิปออกไปเดี๋ยวโจรโง่ๆมันก็คิดว่าเราเอาเงินไปที่บ้านทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาเงินไปฝากธนาคารเลยเออบอกว่าแต่ก่อนนะเราลำบากมันมากไม่มีหรอกว่าจะแบบคิดว่าจะมีวันนี้เออไม่มีหรอกท้ายแล้วนะลูกหรือว่าใครก็ตามนะจะทำอะไรที่มันแบบเจริญหรือไม่เจริญนะอยู่ที่เราอะดูแลพ่อแม่ยังไงที่เราแบบดูแลครอบครัวยังไงได้ไม่ได้ดูแลแค่แม่กับพ่อแต่ได้ดูแลทั้งครอบครัวเลยตาน้าและหลานแล้วก็หลานอีกแต่กี่คนต่อกี่คนแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าได้ตัวคนเดียวผู้หญิงคนเดียวแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่แบบดูแลคนอื่นได้ขนาดนี้ก็มีความสุขจริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะมันจะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อเราทำเพื่อใครอย่างวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเราขี้เกียจถ้าเกิดเราคิดแค่ว่าตัวเราเองจะทำเพื่อตัวเราเองเราไม่ต้องทำก็ได้ไม่เป็นไรกูมีเงินอยู่แล้วกูใช้เงินไปใช้เงินไปแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าไอ้เหี้ยเราออกไปทำงานอ่ะวันนี้วันละห้าพันวันละหมื่นวันละแสนอ่ะ อีกสักวันหนึ่งอ่ะถึงว่าเราไม่อยากได้แต่ว่าเรามีคนข้างหลังที่แบบเขาต้องการอยู่มันจะทำให้เรามีพลังในการแบบลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปทำงานมึงไม่อยากได้ไม่เป็นไรแต่มึงคิดว่ามึงทำงานเนี่ยเอาเงินไปให้พ่อให้แม่ให้น้องครอบครัวมึงอ่ะนั่นแหละนั่นมันคือพลังที่แบบปาฏิหาริย์ที่สุดแล้ว เชื่อพี่
เป็นคนมีใจโอบอ้อมอารี กตัญญูรู้คุณ เป็นคนมีจิตใจดี แต่ปากร้าย แต่ปากร้าย
ก็ดีอ่ะ มีอะไรขาดตกบกพร่องขออะไรเขาก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เขาก็เป็นคนดีมีจิตใจน้ำใจดีงาม ได้อยู่ได้กินทุกวันนี้ ก็เขาแหละเขาไม่ลืมตัว คือได้ดีแล้วไม่ลืมตัวเออก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเขาอย่าให้การงานมีอุปสรรค ขอให้แฟนคลับรักเขานานๆ เพิ่มขึ้นทวีคูณยิ่งกว่านี้นะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขำๆ <laughs>